สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้คือน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เราทำการขยายไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ถังนี้ก็ประมาณ 200 ลิตรนะครับ ที่เห็นอยู่ในถังนี้ราวๆ180 ลิตรนะครับ ขยายมาจาก หัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราได้มานี่นะครับ 1 ลิตรนะครับ นำมาผสมกับ ลำอ่อน 5 โล แล้วก็น้ำอ้อยสดที่ผมมีอยู่ 10 กิโลนะครับโอ้ย 10 ลิตรนะครับ ใส่เข้าไป ในถังนี้นะครับ ถัง 200 ลิตร กับน้ำเปล่าอีก 180 ลิตรนะครับ พอหมักได้1อาทิตย์ก็จะได้อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็จะขึ้นเป็นฝ้าขาวนี่ แล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับการนำไปผสมกับมูลสัตว์นะครับ ส่วนที่เห็นอยู่นี้ยังเป็นมูลสัตว์นะครับ อันนี้คือขี้ไก่แกบนะครับ ขี้ไก่แกบ ที่กองอยู่นี้ก็เทลงไปก็10กระสอบปุ๋ยนะครับ กระสอบนี้นะครับ ก็กระสอบไม่ใหญ่มาก เทลงไปแล้วก็เราจะเอาน้ำจุลินทรีย์ที่เรามีอยู่นะครับ ทำการลงคลุกกับ ขี้ไก่แกบของเรานะครับ แล้วก็จะ หมักไว้ สัก2อาทิตย์นะครับ ให้เขาหายร้อนนะครับ หายร้อนแล้วเราค่อยจะนำลงไปใส่ ที่แปลงอ้อยของเรานะครับ ที่เหตุผลที่ต้องหมักก็เพราะ ในขี้ไก่นี่ หรือว่ามูลสัตว์หลายๆชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้ไก่ขี้วัวขี้หมู เขาจะมีเชื้อโรคอยู่ และอีกอย่าง ถ้าเราอยากเห็นผลเร็วนะครับ เราต้องให้เขาแบบว่า ให้น้ำจุลินทรีย์นะครับตัวจุลินทรีย์เข้าไปย่อยสลายธาตุอาหารที่มีอยู่ในมูลสัตว์ต่างๆ ให้เขาออกมาก่อนนะครับ ถ้าเราเอาไปใส่เลยจะเห็นผลช้ากว่านะครับ นี่นะครับคือหลักการของการทำปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ต้องมี เชื้อจุลินทรีย์ที่จริงในธรรมชาติก็มีอยู่นะครับ แต่ที่เราขยายขึ้นมาถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่เขาคัดเลือกมาแล้วนะครับ จุลินทรีย์พันธุ์ดีว่างั้น จุลินทรีย์ดี ที่มีประโยชน์ต่อพืชนะครับ นี่นะครับก็จะคลุกให้ได้ความชื้นราวๆ 60% แล้วก็จะ ใส่กระสอบไว้เหมือนเดิม หมักไว้สัก 15 วันนะครับ พอหายร้อนค่อยจะเอาลงไปใส่แปลงอ้อยนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้พอทำเสร็จเรียบร้อย ใส่กระสอบเรียบร้อยแล้ว ตอนที่เรา จะเอาไปใส่แปลงอ้อย เราจะมาถ่าย ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ